ขั้นแรกเลยก็เตรียมมันฝรั่งมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ หั่นเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าลูกใหญ่แล้วก็ตัดหั่นอีกที่เป็นสามชิ้นนะคะ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะหั่นตามที่ต้องการเลยว่าจะหั่น เป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ ขนาดของชิ้นที่เราอยากจะหั่นนะคะ ตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาไปล้างน้ำกันค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการล้างน้ำเลยนะคะ มาค่ะ เรามาล้างน้ำกันค่ะเพื่อนๆ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ล้าง ล้างสักประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ หรือว่าถ้าเราเปิดน้ำไหลก็เราก็ คือล้างตามใจชอบนะคะ เราก็คิดว่าเรามันสะอาดนะเนาะ เอาที่สะอาดของเราเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำให้น้ำมันออกจากมันฝรั่งกันนะคะ เพื่อนๆ หมุนหมุนหมุนค่ะ เป็นตัวล้างผักสลัดนะคะ แต่ว่าอันก็เอามาล้างมันฝรั่งด้วย น้ำสะเด็ดออกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่หม้อกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาลงหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ ลงหม้อเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันเกือบท่วมมันฝรั่งเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ พออันใส่น้ำมันเสร็จ แล้วอันก็จะเปิดไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ พอเปิดไฟกลางเสร็จก็หลังจาก ก็เราก็จะทำการคุกกิ้งไปเรื่อยๆ หลังจากนั้น สิบห้า นาทีค่อยมาเจอกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆเรามาดูมันฝรั่งกันค่ะ เดี๋ยวไม่นานก็จะได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ใกล้จะ สิบห้า นาทีแล้ว มันฝรั่งก็จะเริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ชมไปด้วยกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันนะคะเพื่อนๆ เป็นทอดมันฝรั่งสดอร่อยแล้วก็ง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คือ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ อันเอาขึ้นจากน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนๆ ทอดมันฝรั่งสดค่ะเพื่อนๆ เอาขึ้นจากน้ำมัน ใช้ตะแกรงจะได้สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะเพื่อนๆ คนพากย์ก็จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ตายมาแง้งแก๊ง มันฝรั่งก็น่าทานมากเลย มันฝรั่งก็น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสีสันนะคะ พอดีสามีมายืนหัวเราะอยู่ข้างๆค่ะเพื่อนๆ อ่า คนพากย์ก็ไม่รู้จะพากย์ไปทางไหนต่อเนาะ โอ้ย ตายปานเขียดวันนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> มันฝรั่งเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้อันก็จะเอามาใส่ที่เตรียมไว้กันนะคะ อืม ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อย สีสันน่าทานนะคะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ย อันก็จะมาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว รอดูก่อนใส่อะไรเนี่ย ใส่อะไรเนี่ย เกลือค่ะ เกลือค่ะ เกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือเด้อค่ะเด้อ สามีมายืนอยู่ข้างๆเลยอดหัวเราะบ่ได้ค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปแล้วก็อาริกาโน่ค่ะพี่น้องให้มันหอมค่ะ ให้มันหอมเด้อค่ะเด้อ หอมอาริกาโน่แล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะ ซ้ำนี้ก็กินได้ละค่ะพี่น้อง แซ่บหลายพอกันวิดีโอนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ